สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อ พร้อมที่จะรับความมั่งคั่งแล้วหรือยังนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อและรายละเอียดไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยจากเช็คพลังงานก่อนเนาะ ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานของทุกคนเป็นไงบ้าง เฟิร์สก็ลืมอ่านหน้าไพ่เนาะ นึกว่าดูส่วนตัว โอเค สวยงามทุกคน เดี๋ยวค่อยไล่ทีเดียว มี King of Pentacles Knight of Pentacles King of Swords นะคะ Seven of Wands Ace of Swords Page of Cups Eight of Wands นะคะ Three of Pentacles แล้วก็ Ten of Pentacles ว้าว สวยงามนะ10เหรียญก็มาเห็นไหม พร้อมที่จะรับความมั่งคั่งแล้วหรือยังค่ะ คุณ CEO ทั้งหลาย แซวแซว หลายๆคนเนาะอยู่ในแบบ รู้สึกว่าแบบมีการบริหารเงินได้เก่งมาก ในลักษณะนิสัยก็เป็นคนที่แบบอบอุ่น อบอุ่น ยิ้มเก่ง มีสองบุคลิกเลย มีสองคน มีสองพลังงาน แนวนี้จะเป็นมีช่วงแบบการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ การเริ่มริเริ่มความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการเอ่ยใด ทำตามสัญชาตญาณ ในเรื่องของการทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงิน การวางแผนการเงิน การทำธุรกิจค้าขายต่างๆ นานาได้หมดเลยนะคะ หลายๆคนคือตัวคุณเองมีความมั่งคั่งอยู่แล้ว หรือเคยผ่านจุดนี้มาแล้วอะ เคยแบบมีมากมายแล้ว แล้วก็ เคยแบบผ่านประสบการณ์ล้มลุกคลุกคลานมาแล้วนะคะ แล้วในตัวตนของไพ่ก็คือหลายๆคนก็คือ เป็นคนที่เป็นคิงอะเนาะ คิงก็คือผู้นำ คิงนี่ก็คือจะเป็น feel แบบ พลังงานผู้ชายเลยหลักๆพลังงานผู้หญิงน้อยมากนะคะ อยู่ในช่วงของการ protect พลังงานของตัวเอง แบบกลับมา protect พลังงานของตัวเองได้นะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงของเฟิร์นรู้สึกว่าไม่มีอะไรสามารถทำอะไรคุณได้แล้วอะในตอนเนี้ย เหมือนคุณตื่นรู้แล้วหรือเปล่าเฟิร์นรู้สึกว่าหลายๆคนเนาะที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยคุณตื่นรู้แล้วอะ หลายๆคนอาจจะมีการ manifest สิ่งใดอยู่หรือเปล่า แต่แบบพลังงานมันมั่งคั่งอยู่แล้วเนาะเฟิร์นรู้สึกว่าพลังงานคุณดีอยู่แล้ว ในตัวตนก็คืออะคนนี้ก็คือเป็นคนที่แบบ เข้าถึงจิตวิญญาณของตนเอง เป็นคนที่มีความชัดเจน จะไปทางไหนคือรู้ คือมีเป้าหมาย คือเป็นคนที่ชัดเจน เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว มีความมั่นคง อ่ะ และส่วนคนนี้ก็จะเป็นคนที่มีความใจดี ใจบุญ แล้วก็เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่ มีความมั่งคั่ง เป็นคนเก่ง นะคะ อบอุ่น แล้วก็ให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ แล้วก็เป็นคนทำธุรกิจเก่งด้วย แล้วก็เป็นช่วงของการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆนะคะ หลายๆคนเนาะเฟิร์สรู้สึกว่า เหมือนก่อนหน้านี้ที่คุณได้มีการคิด เมื่อกี้นาฬิกาปลุกเด้งค่ะ คลิปมันตัดไปเองขออภัยนะคะ ก็คือแบบคุณเหมือนได้ ช่วงนี้เหมือนแบบมันมีอะไรเข้ามาเนาะให้คุณได้คิด พิจารณาไตร่ตรอง แล้วคุณเกิดปัญญา นะคะ ใบนี้เนาะก็คือแบบเหมือนแบบมีการคิดพิจารณาสิ่งต่างๆ เข้าใจอะไรอย่างถ่องแท้ เข้าใจสิ่งต่างๆเป็นอย่างดีจากที่แบบมันมีการได้ทบทวนไตร่ตรองสิ่งต่างๆ จนมันเกิดปัญญา นะคะ แล้วมันกำลังไอสิ่งที่คิดเนี้ยมันไม่ได้เป็นการคิดที่ปวดหัวหรือแบบวนไปวนมานะเฟิร์สรู้สึกว่า มันมีความที่แบบ ดีปอะมันมีความดีปคุณเข้าใจอะไรแบบลึกอะอย่างเช่นในการตื่นรู้หรือเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับได้รับองค์ความรู้หรือปัญญาอะไรเงี้ย เฟิร์สรู้สึกว่ามันดีปมันลึกนะคะ ก็ไม่รู้จะไปไหนดีเลย เพราะว่าไพ่ดีมาก ต้องขยายแล้วแหละ อ่ะ ขอเอาอันนี้ฝากไว้ก่อน ขอดูพลังงานเพิ่มเติมขยายให้หน่อยค่ะ มาแล้วหนึ่งใบ เห็นไหมตื่นรู้จริงด้วย คุณตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณนะ หลายๆคนอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยว การรอคอยการเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆ ในสิ่งที่คุณได้ลงมือลงแรงทำไป นะคะ เนี่ย 9เหรียญขึ้นมาคือ the best มาก ทุกคน คุณมีการตระหนักรู้ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ หลังจากที่เจออะไรมามากมาย แล้วมันมีการทบทวนสิ่งต่างๆ เนี่ย จนเกิดปัญญา ปัญญามันแตกฉาน มันแตกโพร่ง คุณไม่ได้มองโลกด้านเดียวแล้วอะคุณเปิดใจรับสิ่งต่างๆ The Emperor ก็มา แล้วก็ Queen of Pentacles รู้สึกว่าไพ่บุคคลจะขึ้นมาเยอะมากเลย มีพลังงานหลายคนมากเลยนะคะที่ขึ้นมาเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะเป็นแบบตำรวจทหาร เป็นนักการเมือง เป็นอะไรได้หมดเลย The Emperor นี่เป็นไพ่ที่แบบว่าตำแหน่งสูง เป็นคนที่มีอำนาจในองค์กร เป็น CEO เป็นประธานบริษัทอะไรได้หมดเลย ส่วนมากนี่จะเน้นไปทางแบบ คนที่ แนวสายแบบเงินอะเรื่องของธุรกิจการเงิน จะเป็นคนที่เก่งมาก เป็นนักวางแผน เป็น perfectionist กันทางนั้นเลยอะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เฟิร์สรู้สึกว่า คุณมีความมั่งคั่งอยู่แล้ว แล้วก็แบบมีความสุขอยู่แล้ว แล้วก็ตื่นรู้แล้วด้วยนะคะ ก็ไม่รู้จะไปยังไงต่ออะเรามาดู Oracle กันบ้างดีกว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นพลังงานเบาๆเบาๆ หลังจากนี้เราก็มาดู Oracle มาดูไพ่แนะนำ มาดูไพ่ที่แบบ อยากจะบอกคุณดีกว่างั้นเฟิร์สใช้เป็นไพ่นี้แล้วกัน เผื่อมีแบบ สารจากเบื้องบนอะไรใดๆนะคะ ส่งถึงทุกคนที่มาเจอคลิปนี้ มรดกตกทอด เอ๊ะ หรือเพิ่งได้รับมรดก ไม่มีสมาธิ นั่นไง โอเค ให้ทาน ยับยั้ง ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณ ว้าว ไพ่อลังการมากทุกคน ใช้ความคิด สิ่งบริสุทธิ์ ธาตุดินเสียหาย มีพลัง หนาวหนาวร้อนร้อน เป็นเงินเป็นทอง รวดเร็ว ใต้สำรับเป็นขอพร จริงๆอยากจะเปิดเพิ่มอีกนะคะ แต่ว่าเนี่ยแหละ เฟิร์สรู้สึกว่ามันเต็ม มันโอเคละ ก็คือ พลังงานจากหน้าไพ่เฟิร์สรู้สึกว่าคุณมีของเก่าของเดิมมาอยู่แล้ว แต่เนี่ยสิ่งที่ต้องทำในตอนนี้เนาะหลายๆคนอาจจะใช้ความคิดเยอะเกินไป ไม่รู้ว่าไพ่ต้องการจะบอกอะไร แต่ว่าเฟิร์สรู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกว่าแบบ มันอาจจะมีเรื่องราวที่เข้ามาทำให้ทุกข์บ้างสุขบ้าง มีเรื่องราวมาให้คิดบ้าง แต่บางทีเหมือนแบบ ให้แบบ ทำสมาธิได้ยิ่งดีเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะทำอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาฟังอะค่ะ ลองฝึกสมาธิวันละนิดวันละหน่อยก็ดีนะคะ เหมือนช่วงเนี้ย เหมือนแบบบางทีคุณอาจจะแบบทำแบบนี้ ทำอย่างนี้อยู่ใช่ไหม อย่างเช่นขับรถอยู่ อาจจะไปนึกเรื่องอื่นอะ ทำให้มันไม่มีสมาธิอะ ทำให้ไม่มีสติในการขับรถ อันนี้ยกตัวอย่างนะ แต่มันมีเรื่องอื่นด้วยอะ เหมือนเราไปโฟกัสเรื่องอื่นมากเกินไป บางทีแบบกินข้าวก็คิดงาน อาบน้ำก็คิดเรื่องงาน อะไรแบบเนี้ย สิ่งที่ไพ่บอกขึ้นมา แล้วก็คุณเป็นคนที่มี power มีพลังอำนาจ มีบารมีในตัวเองนะคะ คุณมีของบางอย่างที่ติดตัวมา แล้วก็ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาก็คือเหมือนแบบอาจจะให้ทานบ้างอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าช่วงนี้แบบไม่ได้ทำบุญหรือให้ทานหรืออะไรไหมนะคะ อาจจะแบบไปบริจาคมูลนิธิสำหรับผู้ที่มีความมั่งคั่งอยู่แล้ว นะคะ เหมือนแบบพอเราตัวเราแบบนั้นมันโอเคแล้วใช่ไหม ก็อาจจะถึงเวลาที่จะแบ่งปันให้กับมวลมนุษยชาติ หรือว่าสัตว์น้อยใหญ่บนโลกใบนี้ สรรพสิ่งบนโลกใบนี้ เพราะว่ามันเนี่ย แล้วมันจะเหมือนต่อยอดให้กับตัวคุณกายภาพของคุณเลย จากที่ดีอยู่แล้วดีไปอีกนะคะ จริงๆไพ่ก็อาจจะไม่ต้องบอกเลยก็ได้นะ เพราะว่าตัวคุณอาจจะทำอยู่แล้วก็ได้ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีจิตใจที่ดีใจบุญอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าทำไมไพ่ให้ทานขึ้นมา แล้วก็สิ่งบริสุทธิ์ ในการที่จะขอพรนะคะ ทุกคน ไม่ว่าในการที่จะขอพรอะไรอ่ะ มันต้องขอด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยความที่ไม่โลภ ไม่รู้ว่าขอเรื่องอะไร แต่ต้องดูเจตนาว่าเจตนานั้นนะเราโลภหรือเปล่า กิเลสหรือเปล่า อัตตาหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ กิเลส โลภ ความโลภ กิเลส หรืออัตตาที่เรากำลังจะแบบไอ้นี่อยู่อะ เฟิร์สคิดว่าคุณได้แน่นอน หยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ถ้า energy ดีมันดีไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของความยับยั้งอ๋อ เฟิร์สรู้สึกว่าเรื่องยับยั้งน่าจะเป็นเรื่องด้านมืดเนาะ ด้านมืดอารมณ์ของเราอะ บางทีอะ อารมณ์มันอาจจะอยู่เหนือเรา อารมณ์เป็นนายอะ ให้อารมณ์เป็นนาย ทุกอย่างจะพัง ทุกอย่างจะแย่ หลายๆคน เฟิร์สรู้สึกว่า อารมณ์มันยังเหนืออยู่ เราอาจจะยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้ อันนี้ฝึกจิตได้ค่ะ ค่อยๆรู้ทันอารมณ์ตัวเองไปเรื่อยๆ สังเกตความคิดแล้วก็อารมณ์ เราจะค่อยๆ พอถ้าเกิดว่านั่งสมาธิได้ยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่าไพ่ไม่มีสมาธิขึ้นมา ฝึกสมาธิฝึกจิตตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่า มันจำเป็นและสำคัญต่อการใช้ชีวิตมากๆ แต่คนชอบไปสนใจสิ่งภายนอกจนลืมเลยอะว่าจิตเราอะนั้นสำคัญมากๆ กาลเวลามันเปลี่ยนไปใช่ไหมทุกคน สมองเราหรืออะไรเงี้ย มันก็แบบไอ้ย่อยสลายมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่จิตเรามันมหัศจรรย์มาก มันไอ้นี่ได้ มัน เฟิร์สอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เข้าใจด้วยตัวเองแต่ว่า <laughs> อธิบายให้ทุกคนไม่ถูก แต่ว่าเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนพอจะเข้าใจที่เฟิร์สสื่อ แล้วก็สิ่งที่ไพ่บอกนะคะ เรื่องสุขภาพค่ะ ดูแลสุขภาพด้วย ไม่รู้ว่าใครที่ดูตอนเนี้ยเป็นอะไรหรือเปล่า หนึ่งเลย สุขภาพต้องดูอะไร เรื่องอาหารการกินค่ะ การออกกำลังกาย เพิกเฉยละเลยต่อตัวเองหรือเปล่านะคะ หรือทำงานโหมงานหนักมากเกินไปไหม เพราะที่คุณหาเงินได้มาเยอะๆเนี่ย สุดท้ายก็ต้องเอาไปเสียกับ การเข้าโรงพยาบาล ไปรักษาสุขภาพ เอ้ย ไปรักษาตัวอะไรเงี้ย ที่โรงพยาบาลมันก็ไม่คุ้มอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ เริ่มกลับมาดูว่าตอนเนี้ยเราแบบกินแต่อาหารที่มันแบบไม่มีประโยชน์ไหม ทำร้ายร่างกายเราเกินไปไหม หรือเรากำลังโหมงานหนัก หาแต่เงินแต่ทอง ไม่เคยได้มาดูแลตัวเราเองเลย ไม่เคยได้ดูแลสุขภาพเลย อาหารเลยสำคัญมาก ไอการที่เราจะเป็นโรคอะไรต่างๆเนี่ย มันมาจากตัวเราทั้งนั้นเลย มันไม่ได้มาบางทีอะ ไอเรื่องของกรรมพันธุ์หรือไอเรื่องของกรรมอะไรมันก็ส่วนหนึ่งส่วนยิบส่วนย่อยแต่ไอ้ที่สำคัญอะเราด้วยที่ใช้ชีวิตอะค่ะ ใช้ชีวิตแล้วเราไม่ได้ใส่ใจสุขภาพเท่าที่ควร อย่างเช่นการออกกำลังกายอย่างเงี้ย ออกไปแบบวันแบบอาทิตย์ละ 3-4 ครั้งก็ยังดี ไปเดินไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงเอ่ยใด ปอดแข็งแรงเอ่ยใดนะคะ แล้วก็เรื่องของอาหารการกิน บางทีกินมัน กินอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เนาะ ไขมันไม่ดีอะ ไอ แบบกินบ้างไม่เป็นไร แต่ว่า ตอนนี้ถ้าเกิดว่าร่างกายเริ่มไม่โอเคแล้วอะ ต้องหันกลับมาดูแลแล้วค่ะ ในการที่คุณโดนดึงดูดมาชมและดึงดูดมาดูถึงตอนเนี้ย เฟิร์สคิดว่าอันเนี้ยสำคัญมาก ถ้าแบบไม่อยากให้มันแบบแย่ไปกว่านี้ เฟิร์สรู้สึกว่าคุณต้องใส่ใจ สุขภาพร่างกายให้มากกว่านี้ ตั้งแต่การกินเลย บางทีเราเหมือนชอบมองข้ามนะ อันเนี้ยเฟิร์สเป็นห่วงมากๆด้วย เป็นห่วงทุกคนเลยค่ะ โอเค ต่อไป เปลี่ยนบ้าง มาดู Oracle ภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ ว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เอาเป็นไพ่นี้ละกัน จะได้ไม่ต้องแปลอะไรมาก ขอไพ่แนะนำสำหรับทุกคนหน่อยค่ะ Spirit Mentor and Teacher Soul Expression Something New Creation Divine Present the Force of Love and Creation Mindfulness เห็นมาทุกคน Peaceful Present Quiet Mind คือฟังเหมือนแบบสงบจิตสงบใจอะทำสมาธิอะ ตัวคุณนะมีจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์อยู่ในตัว หลายๆคนเป็น mentor เป็น master ด้านใดด้านหนึ่ง เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ไปเจอเรื่องอะไรมา ทำให้แบบไม่มีความมั่นใจหรือเปล่า หรืออะไรเอ่ยใดต่างๆนานา ขอให้แบบ แล้วหลายๆคนเป็นนักสร้างอะ เป็นผู้สร้าง เป็นนักสร้างสรรค์ มาเพื่อมอบความรักให้แก่โลกใบเนี้ย มาเพื่อสร้างสรรค์โลกใบเนี้ย มาเพื่อสร้างสรรค์ชีวิตคุณ มาเพื่อ ทำอะไรให้โลกสักอย่างหนึ่งอะ ถ้าตอนนี้เรากำลังเหมือนแบบอะไรแค่ตัวเราเองอยู่ เอ้ย อันนี้เฟิร์สแบบไม่ได้ก้าวล่วงนะ เฟิร์สแค่พูดไปตามความรู้สึกละกัน บางทีเราอาจจะแบบไอ้นี่ทางโลกมากเกินไป อันนี้พูดรวมๆเนาะ <laughs> ก็คือแบบเฟิร์สก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรแรงๆมากเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละคนที่มาฟังก็แบบเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าอ่านตามไพ่ละกัน ก็คือ soul expression something new มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่ การ create ของคุณไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรือธุรกิจอะไรอะค่ะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็ได้นะคะ แล้วตัวคุณเองอะคุณมาเพื่อแบบ แบ่งปันสิ่งดีๆ รอยยิ้มความสุขให้กับโลกใบนี้รอบข้าง อะไรที่คุณทำเป็นประโยชน์ได้ ก่อนที่เราจะตายเนาะ อันเนี้ยเฟิร์นไม่ได้แบบแช่งใครนะ แต่ว่าความตายมันเป็นสัจธรรม มันเป็นสิ่งที่มันแน่นอน มันเป็นปกติอะ เราสามารถ พูดถึงเรื่องความตายได้อะ ถูกไหม ความตายมันเป็นอะไรที่เราควรพูดถึงนะ มันไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียใจเลยอะ แต่ที่เราแบบไอ้นี่กันนะ ก็เพราะว่าแบบ ความเชื่อเดิมๆ หรือว่าไอ้การที่เรายึดติดเนาะ แบบกลัวความตาย อันนี้ตัวเฟิร์สก็ยังไม่ผ่านจุดนั้นนะ เฟิร์สต้องฝึกจิตให้ไปอีก ให้มันแบบไปถึงจุดที่กูไม่กลัวความตาย เฟิร์สรู้สึกว่าอะถ้าพูดอย่างเงี้ย เฟิร์สไม่กลัวนะ แต่ว่าถ้าถึงเหตุการณ์จริงอะ เรายังมีความกลัวอยู่ กลัวเจ็บ กลัวอะไรแบบเนี้ย แต่เฟิร์สคิดว่าเนี่ย ก่อนที่เฟิร์สจะตายเฟิร์สพูดเฟิร์สแบบแชร์ประสบการณ์ของเฟิร์สแล้วกัน ก่อนที่เฟิร์สจะตายเฟิร์สแบบอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คนรุ่นต่อๆไปให้ผู้อื่นให้อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้คนหรือโลกใบเนี้ยแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เฟิร์สทำได้ก็ตามอ่ะ แล้วเฟิร์สเชื่อว่าทุกๆคนที่มาฟังคลิปเนี้ย คุณเป็นแบบนั้นเหมือนกันคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะทำ แบบอยากจะให้กับโลกใบเนี้ยไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองอาจจะเป็นสิ่งที่เราเก่งสิ่งที่เราสามารถแชร์ได้ในเรื่องของในทางที่เราถนัดเราสามารถแบ่งปันแชร์ในทางไหนได้กับผู้คนรอบข้างหรืออาจจะเป็นรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆเวลาเจอผู้คนถามไถ่คุย เหมือนแบบมันเป็นความรักอะค่ะเนี่ย เหมือนใช้ความรักนำทางใช้ความรักในการสร้างสรรค์แล้วก็ ความสงบเนาะ การทำสมาธิ mindfulness ทำงานภายใน เชื่อมต่อกับภายในจิตวิญญาณของตัวเอง ความสงบภายใน หาความสงบจากภายใน หลายๆคนอะประสบความสำเร็จกันมากและ เคยไปแบบมี10ล้าน100ล้านพันล้านแต่ไม่มีความสุขเพราะอะไรเพราะว่าเราไปหาผิดจุดไงความสุขจริงๆมันอยู่ข้างในเราหมดเลยนะคะเฟิร์สที่เฟิร์สแบบพูดเรื่องสมาธิบ่อยๆแล้วใบเนี้ยมา confirm เนาะ คือเนี่ย ความสุขอยู่ภายในตัวคุณหมดแล้ว ให้เข้าไปหาสำรวจมันซะณตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเจอความวุ่นวายอยู่นะ Uncontrol feeling ความรู้สึกที่ไม่อาจควบคุมได้อะไร feel นั้นเนาะเป็นแบบอารมณ์หรือความรู้สึกที่มันแบบมันจะมีช่วงนี้เนาะไม่รู้ว่าจะมี เรื่องอะไรที่มากระทบอารมณ์ ให้คุณแบบเวลาที่รู้สึกเนาะให้มองเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้รู้สึกโกรธ เฟิร์สเริ่มสังเกตตัวเองเป็นแหละเพราะว่าเวลาที่เฟิร์สหงุดหงิดหรือโกรธอะลมหายใจเฟิร์สมันจะเร็วปกติเร็วแล้วก็แรงแล้วตัวจะแบบพาวพาวพาวอะไรเงี้ยเพราะว่าเริ่มมาสังเกตแต่ตอนที่เราไม่สังเกตอะเวลาช่วงก่อนๆที่เฟิร์สจะแบบมาเป็นนักอ่านไพ่นะคือเฟิร์สแบบประชดกลับเลยใครก็ตามเฟิร์สไม่รู้จักหรือรู้จักอะไรเงี้ยเฟิร์สเป็นเด็กนิสัยไม่ดีมากๆก็คือ แบบ เหน็บแนมใส่อะไรเงี้ยบางทีถ้าแบบเป็นรุ่นเดียวกันก็แบบด่ากลับเลยแบบมึงกูนู่นนี่นั่นแบบเลยแล้วพอเหมือนเฟิร์สเริ่มมาฝึกจิตอะใจเราเริ่มเย็นขึ้นสงบขึ้นอะ แล้วเราไม่ต้องไปสร้างสัญญาให้ใครต่อใครเพิ่มด้วยอะเราสงบเองอะส่วนตัวเขาที่เขามาทำเราหรืออะไรก็ตามที่มากระทบอารมณ์เราอะแล้วเราไม่ตอบโต้คนนั้นอะเป็นทุกข์คนนั้นน่าสงสารแต่ไอเราตัวเราเนี่ยเราเบาแล้วนะเราไม่เก็บเอามาใส่ใจเมื่อไหร่ที่เรายังเก็บเรื่องพวกนี้มาใส่ใจนั่นแหละตัวเราแสดงว่าเรายังมีความทุกข์อยู่ นะคะไอ้วิธีที่จะแก้ได้ก็เนี่ยแหละ การฝึกดูสังเกตตัวเอง ดูลมหายใจตัวเอง ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่สร้างสัญญาต่อสัญญานี้ก็คือไอการที่สมมติอะเฟิร์สยกตัวอย่างเช่นมีคนมาทำให้เราโกรธใช่ไหม เราโกรธกลับ เราด่ากลับ เราแช่ง สาปแช่ง แค้น โกรธ นั่นแหละ จะทำให้เราสร้างสัญญา ทำให้เราเป็นทุกข์ นะคะ สุดท้ายนะคะทุกคน ว้าว แปลว่าอะไร Soulful appreciation heartfelt gratitude หรอ ต้องแปลแล้วแหละ โอเค ก็คือการสำนึกรู้คุณความกตัญญูนั่นแหละ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาคือความกตัญญูต่อโลกใบนี้ เนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะทุกคน มันเชื่อมโยงกันหมดเลยอ่ะเนี่ย soulful at อะไรสักอย่าง แล้วก็ gratitude ก็คือแบบการกตัญญูสำนึกรู้คุณต่อโลกใบนี้ คุณจะทำสิ่งใดได้บ้างที่มันเป็นการสำนึกรู้คุณต่อโลกใบนี้ ต่อพระแม่ธรณี พระแม่คง เอ้ย พระแม่ไกอา พระแม่ไกอา แม่ของโลกนะคะ อะไรก็ได้ที่คุณนึกได้ แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตาม โอ้ย อันนี้แบบลึกซึ้งมากเลยอะ เฟิร์สรู้สึกว่าคุณมีในใจ คุณมีสิ่งที่คุณทำเพื่อโลกใบนี้ได้ อาจจะเป็นแบบอะไรก็ตามเนาะ มันได้หมดเลย การให้แรงบันดาลใจกับผู้คน หรืออัดคลิปลงนู่นนี่นั่น เฟิร์สแบบคิดไม่ออกอะตอนที่อ่านอะ แต่ว่าไอสิ่งที่เฟิร์สคิดว่าเนี่ย สิ่งที่เฟิร์สทำอยู่ มันก็คือการสำนึกรู้คุณนี่แหละ การที่ได้ออกมาอ่านไพ่ช่วยให้ผู้คนได้แบบตื่นรู้ไปตามๆกันเนาะ ถึงแม้ว่าเฟิร์สจะยังไม่ตื่นแบบเต็มร้อยอะ เฟิร์สก็ยังต้องฝึกอีก ก็ฝึกกับทุกๆคนเนี่ยแหละนะคะ ทุกคนก็คือเหมือนครอบครัว เหมือนพี่ เหมือนเพื่อน เหมือนน้อง เหมือนครอบครัวทางจิตวิญญาณ เพราะเราเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วเฟิร์สก็แบบโอ้ยรู้สึกว่า รู้สึกดีกับคลิปนี้มากเลยนะ ถ้าใครฟังถึงตอนเนี้ยนะคะ ก็ขอส่งพลังความรักนี้นะคะ ให้กับทุกๆคน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะแบบอะไรอยู่ก็ตาม มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ เจออะไรก็ตาม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ให้เราได้ฝึกจิตพัฒนาตนเอง แล้วก็ตื่นรู้ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ